ดิน บางครั้งก็ใช้ว่าน
บางครั้งก็ใช้หวานอ่า
พอถ่ายเสร็จก็ว่านหน้าดินแล้วก็จะมีรถตีดินว่านกบเลย
แล้วตีดิน ปั่นกบเลย
ที่ถ้ามันทำคนเดียวมันช้าเราก็ใช้ ไอ้ปุ๋ยท่ามังคาวเนี่ย
ครับ
กับ พี เอส แล้วก็
พี เอส สิบเอ็ด
ปุ๋ยเขียวเนี่ย
อ๋อ
มีเนี่ย คลุกเคล้าไปทีเดียวเลยผสม
ครับ อ๋อแสดงว่าคุณลุงใช้สูตรชุบชีวิตดินเลยดิที่ทางบริษัท tpi เขาคิดค้นขึ้นมานะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกแล้วบอกอีกย้ำแล้วย้ำอีกของคุณลุงเนี่ยคือ advance ไงแทนที่จะใช้ถ้ำค้างคาวอย่างเดียว แล้วก็หว่านไปอย่างเดียว มันเสียเวลา
ใช่
ใช่ไหมฮะซึ่งคุณลุงก็ใช้ถ้ำค้างคาว ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก แล้วก็บวกกับ พี เอช สิบเอ็ด พัด
ฮะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าเลย
แล้วก็หว่านลงไปเลยหลังจากที่เราเตรียมดิน ใช่ไหมฮะ
หว่านแล้วก็บางทีถ้ามีเวลาที่ทำนะลองก็ลุ่มหน่อยนึง
อ๋อใช้รองก้นหลุมไว้เวลา